'Cause I love you for infinity. I love you for infinity. 'Cause I love you for infinity. 'Cause I love you for infinity. I love you for infinity. 'Cause I love you for infinity.
พี่น้องบ้านนี้ใส่หอยแล้ว
เต็มคุก
เต็มครกไอ้เนี้ย จัดจ้านเลย เว้ยสุดยอดเลยกูคมมือเนี่ย เขาก็มี
ตำจนบัวนัด
เขีย
เต็มโคก
แล้วก็มีหอมเปียแล้วก็มีผักบุ้งครับกินกับมือนี่ เป็นไงเป็นไง ซิมดูซิมดู เป็นไง ถ้าว่าแกงหัวรวยมันเป็นไง <laughs> ว่าแกงหัวเงิน นั่นละบานนี่สุดยอดเลยโอ้ย คัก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 
บ่เปรี้ยวปานใดดอก ยันบ่กินเปรี้ยวก็มีนะ
โอ้ยคักบานนี่ เป็นไงเป็นไงกรอบ โอเคป่ะ แซ่บ
ไว้ก่อน ล้าง
ไว้ก่อนไว้ก่อนเอาเนี่ยออกไป ทำความสะอาดเข้าบ้าน
จะไปพร้อมกัน
ไปใส่ไปพร้อมกัน
บัวอันนี้ไหม
บ่
ไปใส่ ไปล่าง
เขามีบ่ยืน
ฮะ
เขา บ่เนี่ยไหมเฮ้ยเนี่ย เขาเหนียวไหม
มีใส่ปะ
มีบ่เนี่ย
จะบอกคันมีมีเด้อ มันยังหนัก
เออออกมาออกมามา นั่นละมาลด นั่นละเกี่ยวเขียวมันเศร้านี่ ยันเขียวอ๋อพวกนี้ออกไป โอ้คักบาทนี่สุดยอดเลยครับพี่น้อง
อันนั้นยังบ่
คัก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 ยังบ่ทันได้ซีมนี่ยังบ่ทันซีมนี่นี่
เป็นจังได
ซีมลองกันนะเป็นไง ได้กินมาโดนแล้ว คำใหญ่คำใหญ่จักบาทดู เดี๋ยวคำใหญ่กันนะพี่น้อง